สวัสดีครับตะเลิศตะลอนออนไลน์นะครับ วันนี้พามาดูเรืออีกแล้วครับ ตรงนี้เราอยู่ที่หมู่บ้านญี่ปุ่นนะครับ ตรงนี้หมู่บ้านญี่ปุ่นนะครับ นี่ หมู่บ้านญี่ปุ่นนะครับ เดี๋ยวเราดูชัดๆหน่อยนี่ เรือเปล่านะครับ วิ่งล่องไปทางเหนือนะครับ ฝนตกนะครับ ตอนนี้น้ำขึ้นนะครับ สี่ลำนะครับ ลำใหญ่ๆเลยนะครับ เรือเปล่านะครับ ขยายกันดูลำใหญ่ๆเลยครับ นี่ ฝั่งโน้นก็จะเป็นหมู่บ้านฮอลันดานะครับ ตรงท่าเรือฝั่งโน้นนะครับ เรือบังอยู่ ยังไม่ได้บรรทุกทรายหรือบรรทุกอะไรนะครับ สินค้าก็สูงใหญ่น่าดูครับ นี่ครับมีเรือคัดท้ายด้วยนะครับ นี่วิ่งมานะครับ ติดเครื่องเบาๆมาครับ วิ่งตามมา ตอนนี้ก็เป็นมานดอก งานดอกกุหลาบบานนะครับ ของหมู่บ้านญี่ปุ่นนะครับ วันนี้ตะเลิศได้มีบรรยากาศโอกาสครับได้มาเที่ยวนะครับเนี่ยครับดอกซากุระนะครับ มีบางคนเราอยากรู้ของจริงหรือของปลอมนะครับ ตอบได้เลยนะครับ ไม่มีของจริงนะครับ ในประเทศไทยนะครับ นี่ครับ เป็นงานประจำปีของเขานะครับ นั่นนะครับ ฝั่งโน้นนะครับ หมู่บ้านฮอลันดานะครับ